กลับมาที่ข่าวมีคมนะครับเมื่อวานนี้รัฐมนตรีสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทิน ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับปมเรื่องการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
ค่ะ
เมื่อวานนี้ยืนยันนะฮะ แนวทางก็คือเอากัญชานะกลับไปเป็นยาเสพติดนะแต่เรื่องการแพทย์ เรื่องสุขภาพ
อืม
เรื่องเศรษฐกิจต่างๆจะทำยังไงล่ะนะเดี๋ยวลองฟังที่รัฐมนตรีสมศักดิ์เปิดเผยฮะ
แล้วแถลงแล้วเนี่ยมันทำในด้าน อื่นที่ คนที่จะทำเป็นกฎหมายเนี่ยได้ไหมไม่ทำได้ แต่ไม่ได้ได้ทุก คือถ้าเขียนไว้ไม่ครบ ถ้าเขียนไว้ไม่ครบก็มันจะเป็นผลเสีย มันต้องเข้าใจว่าคำว่ากฎหมาย กับไม่ใช่กฎหมาย
เมื่อกี้ที่ท่านบอกว่าต้องไปแยกให้ชัดเจนแล้วเวลาเอาไปใช้ประโยชน์สมมติใช้ประโยชน์ด้านการแพทย์เนี่ยเราต้องระบุว่ามันเป็นยาเสพติดหรือว่าเป็นพืช ถ้าสมมติเอาไปใช้การแพทย์
ไม่เราก็ประกาศให้มันเป็นยาเสพติด
แต่
แล้วเราก็เขียนกฎกระทรวงว่า
แต่ถ้าเอามา เป็นการแพทย์จะไม่ผิด
เอาใช้อะไรได้บ้าง ก็ใช้ได้อย่างที่ นายกแถลงในสภา แล้วก็ผู้คนก็แถลงกันมาอย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครบอกว่าจะให้เป็นสันทนาการเลย ใช่ไหม
ก็คือเอามาใช้การแพทย์คือไม่ผิดกฎหมายประมาณนั้น
ใช่
แล้วที่
คือมันเป็นของผิดกฎหมายแต่ถ้ามาทำเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ผิด
หมาย
แล้วถ้าผสมเครื่องดื่มอาหารอย่างเงี้ยเอาไปผสมนะคะ
ใช้ทำอาหารได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้เขาก็ปลูกกันแล้วเอาไปผสมกัน
มันก็ต้องขออนุญาตไง
เขาขออนุญาตอยู่แล้วว่า
ขออนุญาตถ้าขออนุญาตเขาอนุญาตมันก็
นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีนะครับก็ยังไม่ชัดเจน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเอากลับไปเป็นยาเสพติดแล้วเนี่ย
อืม
มันจะเอาไปทำได้อย่างไร
อืม
นะ แนวทางตรงกันข้ามด้วยซ้ำถ้าจะให้ทำได้นะ ต้องไม่ให้เป็นยาเสพติดนั่นแหละแต่ออกกฎหมายควบคุมเรื่องสูบ
ใช่
เรื่องอะไรต่อมีอะไร เมื่อวานนี้คุณศุภชัยใจสมุทรครับ นะซึ่งเป็นที่ปรึกษารองนายกในยุคปัจจุบัน แล้วก่อนหน้านี้ก็คือเป็นประธานกรรมาธิการออกกฎหมายควบคุมกัญชาเนี่ยแต่ไม่สำเร็จในยุคที่แล้ว
ค่ะ
คุณศุภชัยใจสมุทรโพสต์เฟซบุ๊กว่า อย่าเห็นคนผิดเป็นคนชอบ เรื่องกัญชาหลังจากคลายล็อก ภูมิใจไทยพยายามออกพรบมาคุมแต่ใครหนอดึงเกมถ่วงเวลาคว่ำทิ้งพรบทั้งที่เคยเห็นชอบมาด้วยกันแต่พอใกล้เลือกตั้งกลับทำอีกอย่าง
อืม
แล้ววันนี้มาเล่นบทพระเอกคนไทยต้องมองให้ออกอย่าเห็นคนผิดเป็นคนชอบ
ค่ะ
ดูว่าใครจริงจังจริงใจมากกว่ากัน แล้วเมื่อวานนี้คุณหมอปัตพงศ์ เกตสมบูรณ์ฮะรองศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ปัตพงศ์เกตสมบูรณ์ หน่วยเวชศาสตร์ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น นะ คุณหมอให้ความเห็นกรณีการจะเอากัญชากลับไปมียาเสพติดว่าขอพูดอย่างตรงไปตรงมาเลยว่าไม่เห็นด้วย กัญชามีประโยชน์มากกว่าโทษ ปัญหาที่เกิดขึ้นควบคุมได้ ไม่ต้องเอากลับไปเป็นยาเสพติดปลดล็อกมาแล้วต้องมองไปข้างหน้านี่คือพืชสมุนไพรนี่คือพืชเศรษฐกิจมันจะลดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ให้อย่างมหาศาลมันคือยารักษาผู้ป่วย
อืม
ควรไปสนับสนุนให้เกิดการใช้ในทางที่เป็นประโยชน์แล้วควบคุมการใช้ที่ไม่พึงประสงค์
ค่ะ
แล้วที่สำคัญกัญชาเอามาใช้เลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกยาเสพติดตัวแรงๆได้ด้วย
อืม
มันมีงานวิจัยออกมาแล้ว นะแล้วทำไมเราไม่เดินไปเพื่อนั้น กลับจะเอากลับไปเป็นบัญชียาเสพติดอีก
ค่ะ
นะแล้วมันจะกระทบกับผู้คนอีกจำนวนมากครับ
อืม
ที่ใช้ประโยชน์จากกัญชาในทางสร้างสรรค์อยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ
การควบคุมที่ดีคือการออกกฎหมายเฉพาะมาไม่ใช่เอากลับไปเป็นยาเสพติดอีก อันนี้จาก
อืม
รองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ปัดพงษ์เกตสมบูรณ์
ค่ะ
เมื่อวานนี้ในทางการเมืองนักข่าวถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลฮะในฐานะรองนายกและอดีตรัฐมนตรีสาธารณสุข เมื่อวานนี้นักข่าวถามว่ามันจะเป็นปัญหาทางการเมืองหรือเปล่าระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
ค่ะ
คุณอนุทินว่ายังไงฮะเรื่องนี้
ปัญหา เรา ผมว่าถ้าเป็นปัญหาก็ต้องดูว่าเป็นปัญหาของ พี่น้องประชาชนหรือเปล่า ปัญหาพรรคมันเรื่องเล็ก ปัญหาพี่น้องประชาชนเรื่องใหญ่ นะเราก็ต้องคิดถึงผลประโยชน์นะครับแล้วก็ คุณค่าที่พี่น้องประชาชนจะได้ ต้องไปถามท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วผมมาอยู่มหาดไทยแล้วนะ
นี่มท.1ฮะก็พยายามที่จะบอกว่าเนี่ยปัญหาเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นปัญหาที่กระทบกับชาวบ้านหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ
ถ้ากระทบคือปัญหาของประชาชนอย่าไปมองเรื่องการเมือง
ค่ะ
แล้วนักข่าวยังถามด้วยว่าเอ๊ะเอากลับไปเป็นยาเสพติดเนี่ยเป็นแนวคิดของนายกนะ คือพยายามจะยุให้ทะเลาะกับนายก
ค่ะ
คุณอนุทินตอบตอนท้ายเลยฮะตอบว่ายังไงเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างเช่นกระทรวงสาธารณสุขถามว่าเมื่อผมไม่รู้แนวคิดของใครไงตอนนี้มันเลยจุดนั้นไปแล้วเราไม่ต้องไปพูดตรงนั้น อย่าเอากัญชาเป็นการเมืองแค่นั้น นะครับแล้วก็มีร่างพระราชบัญญัติจะเอาร่างที่พรรคภูมิใจไทยเคยร่างไว้ซึ่งผ่านวาระแรกรับหลักการไปแล้วก็ได้หรือในปัจจุบันนี้จะเอาร่างของ กระทรวงสาธารณสุข นะครับที่ ท่าน อดีตรัฐมนตรีชลน่านได้ร่างเอาไว้ ก็ได้หมดแหละนะครับจะควบคุมอะไรยังไงก็ ใช้ ข้อมูลทางวิชาการมาว่ากันแค่นั้นเอง กฎหมายเป็นทางออกของทุกอย่าง ที่มันวุ่นอยู่ทุกวันนี้เพราะ ไม่ออกกฎหมายไง ทำไมถึงไม่ออกกฎหมายล่ะใช่ไหมทำไมที บุหรี่ไฟฟ้าจะมาเร่งให้ออกกฎหมายกันอันนั้นอันตรายกว่าตั้งเยอะไม่มีประโยชน์อะไรเลย
นี่อันนี้คือท่าทีของหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องดูที่ประโยชน์ของประชาชน
ค่ะ ใช่ค่ะ